สวัสดีเพื่อนๆช่องคนคอบอลนะครับคลิปนี้ยังอยู่ในซีรีส์ของ ยี่สิบ นักเตะค่าเหนื่อยมากที่สุดนะครับแต่วันนี้พิเศษหน่อยเพราะเป็น ยี่สิบ นักเตะที่มีค่าเหนื่อยมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับถ้าหากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเราไปดูกันเลยว่ามีใครติดมาบ้างครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ ยี่สิบ นะครับกัปตันทีมของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมชาตินอร์เวย์อย่างมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับในวัย ยี่สิบหก ปี แล้วก็สัญญาถึงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบแปด รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์หรือประมาณ เก้าล้านหกแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ซึ่งนั่นก็เท่ากันกับอันดับที่ สิบเก้า อย่างศูนย์หน้าชาวบราซิเลียน แล้วก็อยู่ทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยนะครับอย่างกาเบรียลเชซุสสัญญาถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในวัย ยี่สิบแปด ปีรับค่าเหนื่อยกับปืนโตอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์เท่ากันนะครับ อันดับที่ สิบแปด กองกลางตัวรับทีมชาติสเปนจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างโรดรีครับในวัย ยี่สิบเก้า ปี และก็สัญญาถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับ สอง คนก่อนหน้าอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ เก้าล้านหกแสนแปดหมื่น บาทนะครับ อันดับ สิบเจ็ด เป็นกองกลางตัวยืมที่เอฟเวอร์ตันไปดึงมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแจ็คกิริชครับในวัย สามสิบ ปีเหมือนได้แจ้งเกิดใหม่อีกครั้งกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินสัญญาถึงช่วงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบหก สำหรับการยืมตัวนะครับรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ เก้าล้านเก้าแสน บาทเลยแหละครับ เท่ากันกับอันดับ สิบหก นะครับกองกลางทีมชาติอังกฤษอย่างดิแคลนไลซ์จากไอปืนใหญ่อาร์เซนอลครับในวัย ยี่สิบหก ปีกับสัญญาถึงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบแปด รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ครับ ส่วนอันดับที่ สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลขเดิมอยู่นะครับตัวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างฟิลโฟเดนสัญญาถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ เก้าล้านเก้าแสน บาทต่อสัปดาห์ล่ะครับ ขยับมาดูอันดับ สิบสี่ ครับกองหลังตัวเจ็บชาวฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างเวสลีย์โฟฟาน่ามีสัญญากับเชลซีถึงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมกับรับค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ สองแสนสามหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สิบล้านหนึ่งแสนกับอีก สองหมื่น บาทเลยนะครับ อันดับ สิบสาม ยังคงเป็นผู้เล่นของเชลซีครับแบ็กซ้ายกัปตันทีมอย่างลิสเจมส์นะครับในวัย ยี่สิบห้า ปีสัญญาถึงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบแปด รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทต่อสัปดาห์ล่ะครับ เท่ากันกับอันดับ สิบสอง นะครับศูนย์หน้าที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักที่เซ็นสัญญายาวกัน ห้า ปี หรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสามสิบ ก็รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์เช่นกันครับ ค่าเหนื่อยนี้ยอดนิยมเลยนะครับเท่ากันกับอันดับที่ สิบเอ็ด ของผู้รักษาประตูคนใหม่แมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างจานลุจิดอนนารุม่าที่ย้ายมาในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาในวัย ยี่สิบหก ปีเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ ปีหรือว่าจนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมกับรับค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ อันดับ สิบ มาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกหนึ่งคนรับค่าเหนื่อยเท่ากันนะครับนั่นก็คือจอห์นสโตนส์ในวัย สามสิบเอ็ด ปีสัญญาถึงหน้าร้อนปีหน้าเท่านั้นรับค่าเหนื่อยเท่ากันอย่างที่บอกไปคือ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทต่อสัปดาห์นะครับ ขึ้นมาดูอันดับ เก้า ครับกองหน้าชาวเยอรมันจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับอย่างคายฮาแวร์ตสัญญาถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด ในวัย ยี่สิบหก ปีรับค่าแรงกับไอ้ปืนใหญ่อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สิบสอง ล้านกับอีก หนึ่งแสน บาทต่อสัปดาห์ละครับ อันดับ แปด ตัวรุกทีมชาติอียิปต์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอมามามูชในวัย ยี่สิบหก ปีเหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบเก้า รับค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สิบเอ็ดล้านหกแสนหกหมื่น บาทเลยล่ะครับ อันดับ เจ็ด เป็นกองกลางตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวัย สามสิบ ปี อย่างบรูโน่ แฟร์นันส์นะครับสัญญาถึงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็รับค่าเหนื่อยถึงสัปดาห์ละ สามแสน ปอนด์หรือประมาณ สิบสามล้านสองแสน บาทเลยล่ะครับ ค่าเหนื่อยนี้เท่ากันกับกองกลางร่วมทีมนะครับอย่างกาซิมิโลชาวบราซิเลียนครับในวัย สามสิบสาม ปีและก็สัญญาถึงหน้าร้อนปีหน้าเท่านั้นรับค่าเหนื่อยเท่ากันกับบรูโน่ที่จำนวน สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ อันดับ ห้า เป็นตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวัย สามสิบเอ็ด ปี อย่างเบร์นาโดซินวานะครับสัญญาถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปีหน้าเท่านั้น แล้วก็รับค่าเหนื่อยเท่ากันกับ สอง คนก่อนหน้านี้ที่จำนวน สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ สิบสามล้านสองแสน บาทล่ะครับ อันดับ สี่ เป็นตัวรุกส่วนเกินชาวอังกฤษของเชลซีนะครับอย่างราฮิมสเตอร์ลิงที่มีแววว่าจะไม่ย้ายไปตุรกีด้วยแม้จะได้รับความสนใจจากทีมต่างๆก็ตามในวัย สามสิบ ปีแล้วก็สัญญาเหลือถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด รับค่าแรงกับยอดทีมทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์สูงถึงสัปดาห์ละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สิบสี่ ล้านกับอีก สามแสน บาทเลยล่ะครับ อันดับสามเป็นกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์กัปตันทีมของหงแดงลิเวอร์พูลในวัย สามสิบสี่ ปี อย่างเฟอร์จิลฟานไดนะครับ สัญญาถึงช่วงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับรับค่าเหนื่อยกับยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์สัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ คือประมาณ สิบห้า ล้านกับอีก สี่แสน บาทเลยแหละครับ อันดับสองครับ King of Egypt จากหงแดงลิเวอร์พูลโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับบนวัย สามสิบสาม ปีที่เพิ่งขยายสัญญาออกไปถึงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด รับค่าเหนื่อยกับหงแดงสูงถึง สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านกับอีก หกแสน บาท ซึ่งค่าเหนื่อยนี้ไม่มีผู้เล่นของหงแดงคนไหนเคยได้รับมาก่อนเลยนะครับ ส่วนอันดับที่หนึ่งครับเป็นกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวัย ยี่สิบห้า ปี อย่างเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ครับ สัญญาอีก เก้า ปี หรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสามสิบสี่ เลยทีเดียว รับค่าแรงก้อนโตจากเรือใบสีฟ้าสูงถึงสัปดาห์ละ ห้าแสน ปอนด์ หรือประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาทเลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ ยี่สิบ ผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และถ้าหากใครอยากเลี้ยงกาแฟผม สามารถกดปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks ด้านล่างได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิมครับ